ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ x กำลังสามลบ x กำลังสองลบ x บวกหนึ่งนะคะ ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องจัดรูปก่อนนะคะ ด้วยการนะ ครูขอแบ่งเป็นวงเล็บนะคะ วงเล็บแรกครูให้ x กำลังสาม กับ x กำลังสองนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ ครูขอลบค่ะ ลบด้วยอะไรนะคะ ลบด้วย x นะคะ บวกหนึ่งนะคะ ก็กลายเป็นลบหนึ่งนะคะ อ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราดึงลบออกมาใช่ไหมลูก จากลบ x บวกหนึ่งเนี่ย เราดึงลบออกมา เปิดวงเล็บปุ๊บนะคะ เครื่องหมายบวกหนึ่งตัวเนี้ยต้องกลายเป็นลบหนึ่งนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลากระจายเนี่ยมันจะได้ไม่ได้เท่าเดิม แต่อันเนี้ยถ้าเราลองกระจายเข้าไปนะ ลบคูณ x ได้ลบ x นะ ลบคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่งนะ จริงไหม จริง ถูกไหม เพราะฉะนั้นครูจะได้สองก้อนแบบนี้นะคะ แล้วมาดูก้อนแรกค่ะ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ มันมีอะไรคะ มันมีตัวร่วมกันถูกไหม มันคือ x กำลังสองนั่นเองนะคะ ครูดึง x กำลังสองออกมา เปิดวงเล็บ จาก x กำลังสามเหลือ x เดียวนะคะ ลบ จาก x กำลังสองก็เหลือหนึ่งนะคะ แล้วลบด้วยตัวหลังคือ x ลบหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้ นะคะ จากนั้นเห็นอะไรอีกไหม มีใครเห็นบ้าง บอกครูหน่อยเร็ว มีใครเห็นบ้างลูก เห็น x ลบหนึ่งใช่ไหม อ่า มี x ลบหนึ่งเหมือนกัน ถ้ามี x ลบหนึ่งเหมือนกันทำไงลูก ดึง x ลบหนึ่งออกมาได้ค่ะ โอเคไหม ดึง x ลบหนึ่งออกมาได้นะคะ เปิดวงเล็บค่ะ ก้อนแรก นะคะ ก้อนแรก เอา x ลบหนึ่งออกมาแหละ เพราะฉะนั้นเหลืออะไรคะ x กำลังสองนะคะ ลบด้วยนะคะ ก้อนหลังค่ะ เอา x ลบหนึ่งออกมาแล้วค่ะ เหลืออะไรคะ เหลือหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ หนูเห็นตรงนี้ไหมลูก เห็นไหมคะ อ่ะ หนูเห็นไหม x กำลังสองลบหนึ่ง มันแยกได้เป็นอะไรลูก มันแยกต่อนะคะ อ่ะ x ลบหนึ่งครูเขียนเหมือนเดิมนะ ส่วน x กำลังสองลบหนึ่งครูแยกได้เป็นอะไร x ลบหนึ่ง x บวกหนึ่งนะคะ สีชมพูตรงนี้นะคะ มันก็แยกได้ตรงนี้ออกมานะคะ โดยใช้สูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะ อ่ะ เขียนสรุปคำตอบอีกทีนะคะ เราเห็นว่า x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งนะคะ คูณกันสองครั้งนะคะ ก็เขียนได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะคะ คูณกับ x บวกหนึ่งค่ะ เป็นคำตอบนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง ค่ะ เราเจอ y กำลังสามค่ะ บวก y กำลังสอง ลบ สี่ y ลบ หกสิบสี่ นะคะ ข้อนี้จะทำยังไงนะคะ ทำในทำนองเดียวกันเลยค่ะ คือต้องจัดให้อยู่เป็นวงเล็บวงเล็บนะคะ แต่คราวนี้เราจะเลือกอะไรมาคู่กับอะไรดีล่ะ เอ๊ะ นักเรียนก็ลองมองนะคะ นักเรียนเห็นตัวนี้ไหมคะอ่ะ ถ้าครูจับตัวนี้มาคู่กันล่ะคะ ทำไมครูถึงจับ y กำลังสามกับ หกสิบสี่ มาคู่กัน เพราะ หกสิบสี่ มันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ สี่กำลังสามได้ถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นคู่แรกนะคะ เราจะให้เป็น y กำลังสามลบ หกสิบสี่ คู่ที่สองนะคะ ก็เป็นบวกนะคะ y กำลังสองลบ สี่ y อยู่ด้วยกันไปนะอ่ะ จากนั้นแล้วนะคะ y กำลังสามลบ หกสิบสี่ มันก็คือ y กำลังสามลบ สี่กำลังสามนั่นเอง บวกด้วยก้อนหลังเราดึงอะไรออกมาได้นะ ตัวหลังตัวเนี้ยเราดึงอะไรออกมาได้ที่มีตัวร่วมกัน ก็คืออะไร y นะคะ เปิดวงเล็บนะคะ เป็น y ลบสี่นะคะอ่ะ ตรงนี้งงไหม เราดึงตัวร่วม y ออกมาเนาะอ่ะ ตัวแรกก็เหลือแค่ y นะคะ เพราะดึง y ออกมาหนึ่งตัวแล้ว ตัวหลังเหลือแค่เลขสี่นะคะอ่ะ จากนั้นค่ะ ใช้สูตรนะคะ เพื่อเปลี่ยน y กำลังสามลบสี่กำลังสามตัวนี้ค่ะ ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น y ลบสี่นะคะ คูณ y กำลังสองบวก สี่ y แล้วก็บวก สิบหก นะคะอ่ะ ซึ่ง y กำลังสามลบสี่กำลังสามเนี่ย สามารถแยกได้เป็นตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ บวกด้วยก้อนหลังนะคะ ก็คือ y คูณกับ y ลบสี่นั่นเองนะคะ นะคะ ก้อนนี้นักเรียนเห็นอะไรคะ นักเรียนเห็น y ลบสี่เหมือนกันไหมคะ เห็นไหมอ่ะ เห็น y ลบสี่เหมือนกันนะ ครูดึง y ลบสี่ออกมานะคะ เปิดวงเล็บนะคะ ก้อนแรกนะคะ เหลืออะไรคะ ก้อนนี้ทั้งหมดนะคะ เอา y ลบสี่ออกมาแล้ว ก็จะเหลือเป็น y กำลังสองบวก สี่ y บวก สิบหก นั่นเองนะคะ และก้อนหลังค่ะ เหลือบวกอะไรคะ บวก y นะคะจัดรูปอีกสักนิดนึง y ลบสี่เหมือนเดิมนะคะ ก้อนหลังนะคะ y กำลังสองนะคะ ตรงนี้รวมกันได้ลูก สี่ y นะคะ กับบวก y กลายเป็นบวก ห้า y นะคะ แล้วก็บวก สิบหก เป็นคำตอบ